ที่ไหนกัน
ทะลุมิติตะลุยวังหลวง ตอนที่ 11 ท่านเบิกเนตรสวรรค์ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
ตำหนักหมิงกวาง
ตำหนักหมิงกวาง
อืมอืม
เออน้อง องค์รัชทายาท
เออ
องค์รัชทายาท
ฮะฮะ
วรรณกรรมสลักมังกร
การบ้านของครั้งก่อนท่องตำราวรรณกรรมได้หรือยัง
ต่อมาปรากฏการแต่งตั้งให้เป็นซิ่วไฉ แต่เนื่องจากต้องเลี้ยงดูมารดาจึงขอลาออก
องค์รัชทายาทเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ
ราชวงศ์สถาปนา ราชวงศ์สถาปนา
บทความก็ท่องไม่ได้เขียนผู้กันก็ไม่ดี
ข้าสั่งสอนไทโซนามว่าขุย
ถ้าเกิดไทเฮาทรงตำหนิขึ้นมาจะทำอย่างไรดี มองพันครั้งมิสู้ลงมือหนึ่งรอบ วันนี้ก็คัดบทความพวกนี้3 รอบ
บันทึกบทกวี
ห
แล้วกัน
เล่มหนึ่ง
า
ถ้าจะนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนองค์รัชทายาท
เออ มึงทะลุมิติมา
ถ้าท่านคัดเสร็จและท่องได้แล้ว ก็ค่อยพักผ่อนได้
นี่มันท่องยากกว่าหนังสือเรียนม.ต้นเยอะเลยใครก็ได้มาช่วยฉันที
เออ โอ้อันนี้นา นาข้ามบันไดอ่ะ
เจ้าน่ะ ปกติชอบหาว่าข้าขี้เหนียว ครั้งนี้ข้าซื้อสุราฮวาเตียวที่ดีที่สุดมาให้ สหายตู้นะสหายตู้
สุสานของตู้ซาน
ปณิธานของสหายตู้ยังไม่สำเร็จไม่ได้รับใช้แผ่นดิน ความภาคภูมิใจนี้ขอส่งผ่านบทกวี
อ๋อคนที่ป่วยอ่ะเนาะ
วันนี้โชคดีได้พบกษัตริย์ พวกข้าจะนำความภักดีของสหายตู้ไปทุ่มเทสร้างแผ่นดิน เจ้าคอยดูเถอะ
นักฆ่าที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำเมื่อครู่ตายหมดแล้ว ต่อให้แอบได้ยินบทสนทนา ก็ไม่เล็ดลอดออกไป แล้วพวกเจ้ายังปลอมตัว ตวนอ๋องน่าจะไม่รู้ตัวตน แต่ข้าก็ไม่กล้ารับประกัน พวกเขาสืบได้ว่าวันนี้ข้าไปเจอใคร ชื่อของพวกเจ้า อาจขึ้นทำเนียบลอบสังหาร ผ่านศึกครั้งนี้ ยังอยากเข้าราชสำนักหรือไม่ เข้าราชสำนักเป็นขุนนางเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อแท้ละทิ้งชื่อในอดีต ปีหน้าตอนสอบขุนนางข้าจะหาคนอื่นไปใช้ชื่อเก่าของพวกเจ้าแทนเพื่อกลบเกลื่อน หากคิดจะถอนตัว ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพียงแต่เข้ามาข้องแล้ว
อืม
ข้าปล่อยให้พวกเจ้ากลับบ้านเกิดไม่ได้
อันตราย
ขอให้เข้าใจด้วย
เนาะ
ฝ่าบาทจะทำอย่างไร ฆ่าพวกเราเหรอ
โอ้ย
<laughs> ไม่หรอก ข้าจะหาสถานที่ที่ห่างจากความวุ่นวายนี้ให้ และไม่บังคับให้วางแผนคิดกลยุทธ์มาเป็นกุนซือ ทุกท่านแค่ตั้งใจร่ำเรียน รอให้สถานการณ์มั่นคง ไม่ว่าใครจะได้ขึ้นครองราชย์ พวกเจ้าก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์มากความสามารถ
กระหม่อม
ฝ่าบาท กระหม่อมหยางตัวเจีย
กระหม่อมหลี่อินซี
หม่อมฉันเออหลาน
กระหม่อมวังเจ้า
พร้อมเป็นข้ารับใช้ฝ่าบาท หวังเพียงต้าเซี่ยร่มเย็นสงบสุข
กระหม่อมเหลือเวลาไม่มากรอไม่ไหวแล้ว อยากเห็นต้าเซี่ยออกจากความมืดกลับมาสู่แสงสว่าง
หม่อมฉันเออหลาน
โอ้
พร้อมทุ่มเทสุดความสามารถ
ตายไม่เสียดาย
สหายตู้ ตอนนั้นเรานัดกัน
กูยังจำหน้าใครไม่หมดเลย
ภักดีต่อ
ไปแล้วหนึ่งเหรอ
บ้านเมือง ถึงเจ้าจะจากไปแล้ว เราก็จะสานปณิธาน พวกเราจะพยายาม ช่วยเหลือกษัตริย์ผู้ปรีชา รักษาแผ่นดินนี้ปลอบประโลมวิญญาณของเจ้า
ตอนนี้ยืนยันได้แล้วว่าตวนอ๋องคือตัวละคร สบายใจขึ้นไหม ครั้งนี้ได้อะไรมาไม่น้อยเลยนะ พวกบัณฑิตที่ดึงมาเป็นพวกมากความสามารถอย่างเฉินจินเทียนเก่งด้านอักษร เรื่องปลูกข้าวฟ่างให้เขาจัดการได้เลย แล้วเรื่องท้องพระคลังมีคนออกความคิดแล้วต่อไป ก็ไม่ต้องมานั่งมองหน้าตบหัวกันแล้ว ถึงจะน่าเสียดายที่เสียไปหนึ่งคน แต่ทำให้เหล่าบัณฑิตรู้ถึงสถานการณ์ มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันปณิธานแรงกล้า
โอ้ย
คิดอะไรอยู่เหรอ เรื่องตัวอ๋องใช่ไหม
พอสงบใจคิดดูมั่นใจแล้วว่าเขาคือตัวละคร เขาไม่รู้เนื้อเรื่องถึงส่งคนไปเขาซีซานและทะเลสาบตงหูพร้อมกันและไม่ได้คาดการณ์เรื่องการต่อสู้ของนับเปย เขาเลือกฆ่าคนต่อหน้าพวกเรา เดิมทีก็เพื่อข่มขู่ ถ้าบอกว่าวางแผนแม้กระทั่งจะแพ้ก็ไม่น่าเชื่อวันนี้กลับมาด้วยความล้มเหลวนอกจากสร้างปณิธานยังทำให้ฉันสงสัยไม่เป็นผลดีกับเขาเลย ถ้าจะบอกว่าเป็นผลดีกับใครล่ะก็
ในเมื่อตวนอ๋องเป็นตัวละครก็ยิ่งเป็นข่าวดีกับเรา
ในเมื่อเขาเป็นตัวละครรู้ได้ไงว่าเราจะไปไหน กำหนดการวันนี้มีแค่น้าเป่ยกับองครักษ์ที่รู้ ส่วนพวกเขาในต้นฉบับก็จงรักภักดีต่อนาย ก่อนพวกบัณฑิตจะไปตามนัดก็ไม่รู้ว่านายเป็นใครไม่มีทางเปิดเผย
ที่จริงฉันเองก็คิดอยู่ แต่ว่าตวนอ๋องในต้นฉบับก็ไม่ขนาดนี้ตอนเขาเป็นพระเอกก็ราบรื่นไม่ต้องเป็นคนชั่วตอนนี้พวกเรามาแล้วสถานการณ์เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนไป
นายพูดถูกดูเหมือนว่าต้องค่อยๆตรวจสอบ ที่จริงในที่เกิดเหตุนอกจากคนที่ฉันพูดถึงยังมีอีกคนนะ นั่นก็คือตัวเซี่ยโหตั้นเอง ก็เหมือนที่เขาพูด เสียสละหนึ่งตัวแลกผลประโยชน์ที่มากกว่า
ไว้ชีวิตด้วย
เพราะตอนที่เขาอยู่ในวัง ก็ไม่มองว่าชีวิตของตัวละครจะสำคัญ เป็นแค่ตัวละคร แม้เป็นเสาหลักที่มีความสามารถและสง่างามพริบตาเดียวก็
เธอกลับไปได้แล้ว
ฮะอะไรนะ
เธอเป็นสนมที่ไม่เป็นที่โปรดปรานนะ
เออ
เสี่ยยงเอ๋อใกล้จะมาแล้วรีบกลับไป เดี๋ยวก่อน แผลที่มือเธอจะอธิบายยังไงล่ะ ไป
เออเออ
ฝ่าบาททำเช่นนี้ได้อย่างไร
เออ
เมื่อมีคนใหม่ก็ลืมคนเก่า คนตาถั่วคนไหนพันผ้าพันแผล
เออเออ
มันสเละเทะแบบนี้
<laughs>
คุณหนูบาดเจ็บขนาดนี้งานเลี้ยงบุปผาในอีกไม่กี่วันจะทำการแสดงอย่างไร
ใจเย็นใจเย็น
ทำการแสดงเหรอทำไมต้องแสดง
พระฝ่าบาททรงระบุให้เสี้ยไฟร่ายรำ ช่วงนี้นางเป็นที่โปรดปรานมาก พวกเราจะให้นางมาข่มไม่ได้ คุณหนูร้องเพลงสักเพลง
ใจอะ
เจ้าคิดว่าข้าร้องเพลงเป็นยังไง
<laughs> บาลาชูบาชู
เอ้ยยังมีเวลาอีก คุณหนูตั้งใจฝึกซ้อมเถอะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันต้องออกมาดีอย่างแน่นอนเลยข้าซ้อมมาเยอะนะ
จริงเหรอ
ไอ้พวกนี้ก็แบบใช้ชีวิตแบบตอนแหลมาก
ดอกไม้นี่หอมจริงๆเลย
งานถนัดของข้าอยู่แล้ว
ขอบใจ
ได้เลย
หูร้อนไหมเนี่ยกลางแดดเลย
เจ้ามากนะ
เซี่ยเฟยมาถึงแล้ว
นะ
ปาร์ตี้ที่มีธีมแบบนี้ คนจากศตวรรษที่ 21 อย่างฉันแค่ใช้สมองนิดหน่อย ก็งดงามสะกดทุกคนได้นะ
โอ้โหพัด
ชิจะภูมิใจอะไรนะเพื่อจะได้รับความโปรดปรานแค่ไม่กี่วันนั่นสิเขาว่าของที่ฝ่าบาทพระราชทานยังสู้หนึ่งในหมื่นที่เคยให้หวีกุ้ยเฟยไม่ได้เลยจะว่าไปหวีกุ้ยเฟยล่ะนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้ว
<laughs> กิน
ฮ่องเต้เสด็จ ไทเฮาเสด็จ
โอ้ถ้าอีตัวอ่อนมันสืบว่า
เธอแสดงด้วยนะ
น้าเป่ยแบบปลอมตัวคือแบบมันจะเก่งเกินนะ
เริ่มงา
เพราะ
ตำหนักจินหัว
น
เออเพราะมันเห็นเวอร์ชั่นสวยไงแต่เวอร์ชันปกติมันก็ต้องไปสืบว่าเนี่ยเป็น ไอ้คนเนี่ยเป็นใครเนาะ แต่ปลอม
คนต่อไป
ได้ แต่ขนมน่ากินเนาะ ขนมหรือดอกไม้ ขนม
อันนี้อร่อยนี่นะเปิดอันนี้อร่อย
<laughs> แบ่ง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 
ตกรางวัล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพัด เดี๋ยวอีพวกนี้ใส่สุดเหรอ
ยายนั่นที่จะทำอะไรอีก ครั้งนี้ยายนั่นแต่งตัวธรรมดาหรือว่าจะใช้ไม้เด็ดอะไรเพื่อให้ฮ่องเต้ชอบใจ
อีกเดี๋ยวเจ้าไปที่ห้องครัวเอาขนมเปี๊ยะนี้มาอีก2 ชิ้นนะอร่อยมาก
ถ้าฉันเซี่ยหยงเอ๋อได้นั่งตำแหน่ง คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะก่อเรื่องเลย
เอออีนี้ก็โอ้
ฝ่าบาท ระบำนี้ของหม่อมฉัน ชื่อว่ายุคสมัยกำลังเรียกหา
ประเด็นคือมันอยู่ในยุคนั้นอะ
นี่
แล้ว เออ เออ เอออะไรอะเต้นตามเหรอ
เออ อืม เยี่ยมเยี่ยมมาก เป็นยุคสมัยกำลังเรียกหาที่ดีมาก เสี่ยเฟยมานั่งตรงนี้เถอะ
เออ
ขอบพระทัยฝ่าบาท ฝ่าบาทระบำชุดนี้จดจำง่าย แต่แปลนิดหน่อยร่างกายก็แข็งแรงได้
อืม
เอ้ย
<laughs> ข้าเห็นแล้ว ช่วงนี้คนในวังหลังสีหน้าไม่ค่อยดี เจ้าสอนให้พวกนาง ฝึกซ้อมในตำหนักทุกวันยามเฉิน เสริมสร้างร่างกายและจิตใจ
เออ
จะให้ฉันไปด้วยเหรอ
เพคะ
ในตำหนักมีเธออยู่คนเดียวใครจะไปยุ่งล่ะ
ไม่ทราบว่าน้องสาวจะโชคดีได้ดูท่วงท่าเต้นรำของอุ๋ยกุ้ยเฟยหรือไม่
เอ็นี่
เหี้ย
บ้าเสี่ยหยงเอ๋อจะได้หรือเสียอำนาจก็ยังหาเรื่องทำไมชอบการแข่งแย่งนัก ช่วงนี้หม่อมฉันเรียนเพลงเจียงหนานมาเพลงหนึ่งเพคะ
อ๋อ ข้าไม่รู้เลยว่าอุ๋ยกุ้ยเฟยร้องเพลงเป็นด้วย
เพคะเช่นนั้นหม่อมฉันต้องหายหน้าแล้วเพคะ
เพคะ เออใช้เสียงที่25อะไรอะทำอะไรอ่ะ
嗯。
อืม
江南可采莲，莲叶何田田。玉溪莲叶天，玉溪莲叶东，玉溪莲叶西，玉溪莲叶南，
เขินด้วยเหี้ย
玉溪莲叶北。江南可采莲，莲叶何田田。玉溪莲叶尖，玉溪莲叶东。江南可采莲，莲叶何田田。玉溪莲叶尖，玉溪莲叶东，玉溪莲叶西，玉溪莲叶南，玉溪莲叶北。江南可采莲，莲叶何田田。玉溪莲叶尖，玉溪莲叶东，玉溪莲叶西，
โอ้ถ้าพากย์ไทย ภาคตามเนาะ เนาะ
玉溪莲叶南，玉溪莲叶北。
อ่า เออโอ้โหโอ้โห
เอ๊ะ เสี่ยวเหมย ฮะ
พระสนมอี่เฟยขอคุยด้วยสักครู่
มาอีกอะ มันหรือมันเป็นตัวร้ายที่แท้จริงวะแต่ว่าเป็นตัวร้ายเลยอ่ะ
ท่านอ๋อง เหตุใดถึงพาข้ามาที่รกร้างเช่นนี้
ตอนเด็กๆข้ายังไม่ได้ออกจากวัง ถ้าถูกนางกำนัลทำร้ายก็จะมาหลบอยู่ที่นี่ อยู่คนเดียวจนดึกดื่นจึงค่อยกลับ
เริ่มแล้ว ช่วงพูดคนเดียวของตัวร้าย
<laughs>
ครั้งก่อนที่เจอกัน เรื่องที่ท่านอ๋องพูด
ท่านคิดดีแล้วหรือยัง
ผลลัพธ์ที่ข้าพิจารณา ท่านอ๋องก็มองเห็นได้ชัดเจนเหรอ
ท่านคิดว่ายังไงล่ะ
โอ้ นั่นข้ากำลังตื่นตระหนก ก็เลยพูดจาล่วงเกินท่านอ๋องไปหน่อย นี่คือคำขอโทษ ข้าปักเองเลยนะ
นางแอ่นโบยบินเป็นความคิดที่ดีทีเดียว
<laughs> ท่านอ๋องชอบก็ดีเจ้าค่ะ มังกรหยกก็ไม่รู้จัก พอกันที เห็นไส้ในหมดแล้ว ใช้ได้ในเซี่ยโหป๋อ ก่อนหน้านี้นายหลุดจากเนื้อเรื่องทำเอาฉันตกใจ ถือว่าประมือกันมาหลายรอบแล้ว
เอออย่านานอย่านาน <chuckles> อย่าหันนาน
นายก็ไม่ได้เปรียบ แต่ฉันขอบอกนายนะ ตอนนี้ถึงตาฉันหลอกนายแล้ว ท่านเบิกเนตรสวรรค์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ
ฉันพนันเลยว่าพี่ชายในนิยายออนไลน์โบราณอย่างนายไม่เข้าใจ
อ๋อ เมื่อไม่นานมานี้เอง
ไม่นานมานี้เหรอ กลับบอกว่าไม่นานมานี้เหรอ ข้าคิดว่าก็ใช่ ตอนนั้นจู่ๆท่านอ๋องบอกว่าข้ามองเห็นอนาคตได้ข้าตกใจหมด แต่พอมาคิดดูถึงได้เข้าใจว่าที่แท้ท่านอ๋องก็ได้เบิกเนตร เพียงแต่นิสัยและการกระทำของท่านอ๋องกลับไม่เปลี่ยนไปเลย จุดนี้ไม่เหมือนกับพวกข้า
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นจำเป็นจะต้องเสแสร้งขายหน้าแล้ว
อ๋อ เสแสร้งเป็นทนายนะอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉะนั้นตอนนี้พวกเราก็พูดกันตรงๆได้แล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> ให้พี่สาวได้ทดสอบนายหน่อย ไม่ทราบว่าท่านอ๋องเห็นอะไรอีกเหรอ
วานอินคิดว่าวันนี้ข้าหาท่านเจอได้ยังไง
อ๋อ นอกจากนี้ล่ะ ชิเห็นชัดว่ากลัวพูดผิดเอามาก ไม่กล้ารับมือเหรอ ฉันจะแนะนำให้อีกหน่อยละกัน ท่านอ๋องเพิ่งจะเบิกเนตรสวรรค์คงยังไม่ค่อยชิน ฝันเห็นปรากฏการณ์ประหลาดบางอย่างด้วยใช่ไหม แต่กลับไม่รู้ความหมาย
อ๋อ ใช่แล้ว
เออ
ดูแล้วคลุมเครือมาก
เออ
กลับแล้ว นี่เป็นศาสตร์ขั้นสูง ใครก็พูดได้ไม่ชัดเจน ว่ากันว่าผู้ที่มีระดับสูง สรรพสิ่งทั้งหกวิถีล้วนมองเห็นได้ แค่หลับตาก็มองทะลุหมอกที่กั้น แต่ความจริงแล้วทุกคนต่างกันมาก สิ่งที่มองเห็นได้ก็ไม่เหมือนกัน ในเมื่อท่านอ๋องเป็นองค์ชาย มองเห็นเรื่องที่ยาวไกลกว่าได้หรือไม่
พูดไปก็กลัวว่าท่านจะเสียใจ
อะไรนะ
ข้าเห็นไฟสงครามลุกโชน คนบาดเจ็บล้มตายบ้านเมืองพังพินาศ
อืม
หวานอิน ข้ายังเห็นเสี่ยโหต้อนรีบร้อนหนีออกจากวังหลวงข้างกายไม่มีท่าน
โอ้แม่เจ้า โลกทัศน์ต่างกันมาก มากในการโกหกไม่เหมือนกัน เปิดมาก็เล่นใหญ่เลย
ท่านมองไม่เห็นเหรอ
<laughs>
ข้าเห็นแค่เรื่องเล็กๆใกล้ๆเท่านั้น
โอ้อย่างเช่น
อย่างเช่นข้าเคยเห็นเสี้ยไฟในฝันปักถุงหอมทีละเข็มทีละเข็ม เหมือนจะเป็นอันที่อยู่ที่เอวของท่านอ๋อง
ยงเอ๋อพอรู้เรื่องทำนายท่านอ๋องต่างหากที่เป็นคนที่ฟ้าลิขิตโอรสสวรรค์แห่งมังกร
ก่อนหน้านี้ท่านอ๋องเหมือนเคยพูดว่าเสี้ยไฟนางก็เบิกเนตรสวรรค์ด้วยเหรอ เช่นนั้นถุงหอมนี้
ท่านมองผิดแล้วล่ะ
ฮะ ไม่เป็นไปไม่ได้
หวานอิน ฟาบาเคยบอกท่านหรือไม่ เขามองเห็นอะไร
เขา
โอ้ย
มีครั้งหนึ่งตกใจตื่นบอกว่าเห็นข้าเป็นฮองเฮาของเขาปกครองใต้หล้าบ้านเมืองสงบสุข
หมื่นปี หมื่นหมื่นปี วานอินเป็นคนฉลาด ต่อให้ไม่ใช้ในสวรรค์ ก็น่าจะมองเห็นว่าตอนนี้มีทั้งศึกในศึกนอก ไม่เหมือนลางแห่งความรุ่งเรือง ท่านผ่านเรื่องราวในวังหลวงมายังเห็นฝ่าบาทเป็นกษัตริย์ผู้ปรีชาอยู่อีกเหรอ
เออ หวานอินเป็นเพียงคนน่าสงสารที่โชคดีมองเห็นความลับสวรรค์อนาคตที่ไกลขนาดนั้น ก็เหมือนหมอกควัน ท่านอ๋องอยากได้อะไรจากข้าเหรอ
หลายวันก่อน ในฝันข้าเห็นฝ่าบาทกับท่านล่องเรือในทะเลสาบ
โอ้โห
คุยกับชาวบ้านสองสามคนเขาเป็นห่วงความปลอดภัยจึงส่งคนตามไปดู คิดไม่ถึงว่าข้างกายฝ่าบาทจะมียอดฝีมือ
โอ้ย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง ข้าองครักษ์ลับในมือข้า
ยังจะกล้าพูดไร้สาระอีกมาฆ่าคนก็คือฆ่าคนยังจะมาพูดเหตุผลอะไร
พวกท่านไปเจอใคร ยอดฝีมือใครวานอินเคยเห็นไหม
อ๋อ ข้าขอให้ฝ่าบาทพาข้าไปเรียนร้องเพลงจะได้แสดงในงานเลี้ยงบุปผาฝ่าบาทให้ชาวบ้านธรรมดาสองสามคนมาสอนข้านะส่วนยอดฝีมือนั้น ข้าไม่เคยเจอเขาในวังมาก่อน
เช่นนั้นเลยเช่นนั้นใช้ในสวรรค์ไปหาตัวเขาได้ไหม
ท่านอ๋องไม่รู้เหรอว่าภาพในฝันแสงสีประหลาดล้วนเป็นลิขิตสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่จะกำหนดได้
ลองดูเพื่อข้าจะได้ไหม
เออ เออ
บางทีอีกไม่นานท่านอาจจะเข้าใจ
มันอยากรู้
ว่าใครคือผู้ที่มีพระคุณของท่าน
อีกาอีกาเป็นกล้องวงจรปิด
เจ้าเล่ห์อันตรายหน้าด้านอีก ทุกครั้งที่พูดกับตวนอ๋องฉันเหนื่อยแทบตายเสี่ยยงเอ๋อเธอไปชอบเขาตรงไหนกันเนี่ยฮะคิดไปเองฝ่ายเดียวตวนอ๋องเขาไม่เชื่อใจเธอเลยสักนิดไม่งั้นก็คงไม่ให้เป็นตัวสำรองหรอก
หา
ที่ฉันหลอกไปเมื่อกี้ตวนอ๋องเขาต้องไม่เชื่อทั้งหมดแน่ จากนิสัยที่ระมัดระวังไม่แน่ว่าเดี๋ยวอาจไปตรวจสอบกับเสี่ยยงเอ๋อถ้าเกิดเสี่ยยงเอ๋อเด็กโง่นั้นเปิดเผยกับตวนอ๋องหมดฉันได้จบเหนั่นแน่ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
พระสนม
กล้าหาญ
ฮะนี่คือ
ตั้นเอ๋อให้เจ้าฝึกเขียนอักษร
ฝึกเขียนอักษรฮ่าฮ่าข้าต้องฝึกพู่กัน รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้าจะฝึก
ตั้นเอ๋อบอกว่าพระสนมเขียนแค่อักษรกล้าหาญให้ดีตัวอักษรทั้งหมดก็จะเขียนได้ดีนี่คือตัวอักษรที่ตั้นเอ๋อเขียนให้เจ้าจะทำให้ตั้นเอ๋อผิดหวังไม่ได้
เขียนได้ดีมากจริงๆอะ
เออ
โอ้ยขังเซี่ยยงเอ๋อไว้ไม่ได้แน่นอนอย่างนั้นกำลังได้รับความโปรดปราน ไม่งั้นฉันไปพูดดีๆให้เธอตัดใจจากตวนอ๋อง แต่สิ่งที่ฉันพูดยายนั้นต้องไม่เชื่อแน่
พระสนม
ฮะ โอ้แม่เจ้านี่ฉันเขียนตัวยึกยืออะไรกันเนี่ย
ฝีมืองดงามของพระสนมถ้าไว้ที่ตลาดใช้ขจัดสิ่งชั่วร้ายได้
ขอบคุณนะเป่ยที่ชม ขจัดสิ่งชั่วร้ายเหรอนึกออกแล้ว ตวนอ๋องคือตัวละครแน่สงสัยว่าฉันนายเซี่ยยงเอ๋อเป็นพวกเดียวกันฉันโกหกไปว่าเบิกเนตรสวรรค์เอาตัวรอดไปได้แต่อาจไปตรวจสอบกับเซี่ยยงเอ๋อพวกเรามาทำเรื่องเหนือธรรมชาติกันให้เธอตกใจหน่อย
ตัวอักษรนี้ของอีกุ้ยเฟยก็มีแค่ตั้นเอ๋อที่อ่านออก
อ๋อภาษาไม่เหมือน เขียนไม่เหมือนกัน
น้าเป่ย เดี๋ยวหลังจากนี้สักพักต้องลำบากท่านละ
ฮะ